สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เล็กสิมาต้มปลาตะเพียนเด้อ มีปลาอยู่สองตัว ก็จะมาทำการต้มเลย วันนี้อยากซดอะไรฮ้อนๆ ใส่ผักกะแยง ก็จะมีพริก มีขมิ้น มีตะไคร้ มีหอมแดง แล้วก็มีใบผักกะแยงของเราจ้ะ ต่อไปแล้วก็จะมาตำเครื่องเด้อจ้ะเด้อ ค่ะ หลังจากที่ตำเครื่องเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปดูหม้อกันเลย หม้อนี้เล็กตำตั้งน้ำเดือดแล้วนะคะ ชุบ แน่ น้ำเดือดแล้วก็จะตักเครื่องแกงของเราใส่ลงไปเลย มื้อนี้สิกินแบบเผ็ดๆ เด็ดๆ ไปเลยจ้า อ้าว เครื่องแกงใส่แล้ว หม้อเดือดแล้วก็นำปลามาใส่ได้เลยจ้า ของเรา ใส่ลงไปเลย โอเค รอให้เดือดนะคะ แล้วก็จะมาปรุงเครื่องปรุงทีหลัง นาน เมื่อหม้อเราเดือดดีแล้ว แล้วก็จะใส่ใบส้มโมงลงไป หรือใบชะมวงของเรา ทำให้เพิ่มรสเปรี้ยวด้วยใบส้มโมงนี่เด้อ ใส่หลายๆ มื้อนี้ อยากกินแบบเผ็ดๆ ส้มๆ ต่อไปก็สิปรุงรสจ้า อันดับแรกใส่เกลือลงไปจ้า กะเอาเด้อ สองก็ใส่ปลาร้าขวดเหมือนเดิมจ้า แล้วก็ใส่ผงชูรส ผงนัวของเราลงไป 1 ช้อนชา เอาใส่อีกนิดน้อยนึง ใส่หลายแซ่บหลาย แซ่บเวอร์
น้ำปลา
เติมด้วยน้ำปลาจ้า กะเอา บ่เค็มจ้า คันบ่ใส่หลาย คันใส่หลายก็เค็มจิจ้า อ่ะ ถอยไปเด้อ
เกลือ
ต่อไปเคล็ดลับความหอม ลับความหอมของเล็กก็จะเพิ่มกะปิลงไปนำนะคะ น้อยหนึ่ง เอาติดช้อน รอให้เดือดซะก่อนเด้อ เดี๋ยวจะกลับมาชิมรสดูอีกครั้งนะคะ ไปก็มาใส่ผักกะแยงที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยจ้ะ อ้าว หอมมากเลย โอ้ย รอให้เปื่อยอีกนิดนึงจ้า เดี๋ยวถึงจะมาชิมรส พอชิมถูกปากถูกใจแล้วค่อยปิดไฟ เดือดปุดๆ เลย ระหว่างที่รอแกงสุกนะคะ เล็กก็จะตักอาหารที่เหลือจากมื้อเช้ามาอุ่นกินต่อ ก็จะมีแกงหน่อไม้ อันนี้อ่อมหอย เล็กอ่อมไปเมื่อเช้านี่เอง แล้วก็แกงเห็ดปวก อันนี้จะเป็นย่าแกงตอนบ่ายนะคะ มีแต่กับข้าวเป็นตาแซ่บทั้งนั้นเลยพี่น้อง เดี๋ยวหลังจากนั้นเราก็ไปดูหม้อต้มปลากันดีกว่า จ้า เดือดฝุดๆ เอาชิมรสก่อน ปลาสองโต เบิ่ง ชิมก่อน คงเผ็ดน่าดู เปรี้ยวได้ใจมาก เดี๋ยวขอเพิ่มความนัวอีกนิดหน่อย จะเติมปลาร้า เอาเติมน้ำปลาลงไปอีกจ้า มาเค็มอีกจักหน่อย อ้าว พอแล้วเด้อ หอมผักกะแยงแล้ว เปื่อยแล้ว เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ต้มปลาเล็ก เผ็ดเปรี้ยว เค็ม ครบรส ถูกใจมาก จะกินรสจัดๆ นะวันนี้ อร่อย คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะท่านผู้ชม เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย